มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติ
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
จากเจ้าชายสู่หลงฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ที่เมื่อปลายแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดี
บำเพ็ญทุกขรากิริยา
จะเป็นของเรา
เข็นแก่จึงหิวโหยร่องรอยสุดสมเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสู่
ธัมโมหะเว รักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
การเวียนจาก
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ทางที่จะว่ายน้ำวัฏฏะสงสาร
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ายพินที่ดิน
ธรรมกาโมภวังโหติ
มันเริ่ม
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
และลืมลง
ธรรมเทศสีปราภโว
ไหม
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้วันที่หกเมษายน เป็นวันสำคัญของชาติไทยอีกวันหนึ่ง เป็นวัน จักรีนะเป็นวันที่เราทั้งหลาย จะต้องระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ผู้ ทรงสถาปนาราชวงศ์จักรีนะ ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ กษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรี สถาปนาขึ้น และก็ปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์เมื่อวันที่หกเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะ สองสามร้อยปีมาแล้ว เป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ก็ทรงปกครองปกครองบ้านปกครองบ้านเมือง ปกครองไพร่ฟ้าประชาชน ด้วยเมตตาธรรม มีทศพิธราชธรรม นะ เรียกว่าสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศชาติ มาจวบจนถึงทุกวันนี้ ทรงมีพระราชปณิธาน ในการปกครองบ้านเมืองว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ปกป้องขอบขันธสีมา รักษาปวงประชาและมนตรี นี่คือพระราชปณิธาน คือความตั้งพระทัยของพระองค์ ในการขึ้นครองราชย์ ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนานี่ยึด ข้อแรกนี่ยึดถือพระศาสนาเป็นเรื่องสำคัญเลย เพราะพระองค์ทรงดำริว่าธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญถ้า ประชาชนชาวไทยของเรามีธรรมะ มีธรรมะประจำจิตประจำใจแล้วนี่ ก็เรียกว่าการดำรงชีวิตอยู่ก็จะเป็นไปในทางที่ดีงามเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีธรรมะเป็นเครื่องนำทาง ถ้าไม่มีธรรมะแล้วมันยากลำบากก็จะเกิด การประพฤติ มิดีมิร้าย คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ความชั่วร้ายต่างๆก็จะเกิดขึ้นพระองค์ก็เลยเอาเรื่องพระศาสนาเป็นเรื่องอันดับแรกเลย ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ก็คือ ยกย่องเชิดชูเอาพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นหลักสำคัญ ในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องขอบขันธสีมาก็คือ รักษา รักษาประเทศชาติไม่ให้ข้าศึกรุกรานนะให้รอดปลอดภัยจากข้าศึก รักษาประชาและ มนตรีนี่ก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ในเรื่องพระศาสนาในเรื่องพระพุทธศาสนาของเรานี่ รัชกาลที่หนึ่ง ทรงเห็นความสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่า ในช่วงปลาย สมัยของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น มีความ มีความ เรียกว่ามีความเสื่อมมีความแตกสลายทางด้านพระศาสนา ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะและก็ ในช่วงนั้นพระองค์ ประพฤติปฏิบัติธรรม มีพระสติไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ สำคัญตนว่าเป็นพระโสดาบัน ก็ นิมนต์นิมนต์พระสงฆ์ มาที่พระราชวังและก็สอบถาม สอบถามพระสงฆ์ว่า คฤหัสถ์เป็นพระโสดาบันนี่พระสงฆ์ผู้เป็นปุถุชนนี่ไหว้ได้ไหม สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงตรัสถาม พระสงฆ์ที่ท่านกลัว กลัวอาชญากลัวกลัวพระราชอาชญา ก็บอกว่า ไหว้ได้นะแล้วก็ไหว้ ส่วนพระสงฆ์ที่ ที่ ตรงไปตรงมา ยึดถือพระธรรมวินัยก็บอกว่าไหว้ไม่ได้ แม้คฤหัสถ์จะมี จะมีคุณธรรมเป็นถึงระดับพระอริยบุคคลแต่ก็ยังมีเพศที่ต่ำกว่าพระอยู่ก็ไหว้ไม่ได้ ต้องให้ จะให้พระสงฆ์ไหว้มันไม่เหมาะมันไม่ควร พระองค์ก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าพระสงฆ์เหล่านั้นเนี่ยกลัว กลัวจะมีอาชญาก็พากันหนีออกจากบ้านเมืองไปอยู่ตามบ้านนอกคอกนานะตามชนบท ต่อมาเมื่อรัชกาลที่หนึ่งทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์ก็ นิมนต์พระสงฆ์เหล่านั้นมา นิมนต์พระสงฆ์เหล่านั้น มาให้อยู่ในบ้านในเมืองเหมือนเดิม แล้วก็มีการสร้างพระบรมมหาราชวัง สร้าง วัดไว้ใน พระบรมมหาราชวังก็คือวัดพระแก้ว วัดพระแก้วมรกตนะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งพระแก้วมรกตนี้ ก็ตามประวัติเรื่องราวก็บอกว่ามาจากจังหวัดเชียงรายแต่ใครเป็นผู้สร้างเนี่ยก็ ยังหาที่ไปที่มายังไม่ยังไม่ได้แน่นอน นะแต่เป็นวัดพระแก้วที่จังหวัดเชียงรายนะ วันหนึ่งเกิดลมพายุพัดเจดีย์พังหักทลายลง ข้าวของในเจดีย์ก็ แตกกระจายออกมาชาวบ้านชาวเมืองก็พากันเก็บรวบรวมไว้ คนในสมัยก่อนนี่ นะกลัวบาปกลัวกรรมก็ไม่มีใครยักยอกเอาสมบัติต่างๆไป ข้าวของวัตถุต่างๆก็ยังอยู่ครบทุกอย่าง แล้วก็ได้พระพุทธรูปองค์หนึ่งนะ องค์หนึ่งซึ่งเป็นเขาเอาขี้ชันขี้ชันพอกไว้ นะไม่รู้ว่าเป็นแก้วเป็นแก้วมรกตชาวบ้านก็มาไว้ในวัดนั่นแหละกราบไหว้เคารพบูชามาไว้ใน ไว้ในเจดีย์เอาไว้ในอ่าไว้ในภายในวัดไว้ในวิหารในวัด ต่อมาอากาศมันร้อนขี้ชันมันละลายออกคนเข้าไปกราบไปไหว้พระ ก็เห็นเป็นแสงออกมาก็เออ พระเจ้า พระเจ้าส่องแสงนะคนเมืองเหนือเรียกพระพุทธรูปว่าพระเจ้าก็พากันเอาลงมาแกะขี้ชันออกเห็นเป็นแก้วมรกตงดงาม ก็เลย ประดิษฐานไว้ในวิหารนั่นแหละ นะประจำจังหวัดเชียงราย ต่อมาพระแก้วมรกตนี่พญาเมงรายนี่ก็อยาก จะไปสร้างเมืองเชียงใหม่ ก็เอาขึ้นหลังช้างไป แต่ว่าช้าง ช้างไม่ไปเชียงใหม่ช้างไปลำปางพระแก้วก็เลยไปอยู่ลำปางพระแก้วมรกตนี่ ไปอยู่ลำปาง นะต่อมาเจ้าชายชัยเชษฐาแห่ง แห่ง หลวงพระบางประเทศลาวนี่ มาขอพระธิดาของ เจ้าเมืองลำปาง แล้วก็แต่งงานอยู่ด้วยกัน เมื่อพระราชบิดา สิ้นพระชนม์แล้วก็กลับไปเมือง เมืองลาวเมือง เพื่อที่จะไปเป็นกษัตริย์ ต่อจากพระราชบิดา ก็กลับไปก็ไปสร้างสร้างเมืองใหม่ที่เวียงจันทร์ เพราะว่าที่แรก ครองเมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวแต่ว่าหลวงพระหลวงพระบางเนี่ยเมืองเล็กๆเจ้าชายชัยเชษฐาเนี่ยไปเป็นกษัตริย์ก็ไปสร้างใหม่ที่เวียงจันทร์ แล้วก็ขอพระแก้วมรกตจาก จากพ่อตานี่ไปด้วยบอกว่าจะสร้างเมืองเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ถึงจะเอามาคืนแต่ก็ไม่เอามาคืนนี่แล้วก็สร้างหอพระแก้วไว้ที่เวียงจันทร์แล้วก็ประดิษฐานไว้ที่นั่นเลย นะต่อมานี่รัชกาลที่หนึ่งตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์ ไปตีเมืองลาวแล้วก็ได้รับการได้รับชัยชนะ ไปกราบไหว้ เข้าไปในหอพระแก้วเห็นพระแก้วมรกตก็จำได้ว่านี่มันเป็นของคนไทย ก็เลยสั่งให้ทหารยกกลับมาเมืองไทยเลยมาประดิษฐานไว้ในพระราชวังแล้วก็สร้างสร้างวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ส่วนหอพระแก้วนั้นตอนที่ฝรั่งเศส บุกประเทศลาวยึดประเทศลาวได้ พวกพวกฝรั่งเศสก็เขียนไว้หอพระแก้วนี้เป็นหอพระแก้วนี้หอนี้เป็นหอที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต แต่พระแก้วมรกตถูกคนไทยลักไปแล้ว <laughs> เนี่ยฝรั่งเศสอันธพาล เนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาก็ใส่ร้ายป้ายสีเมืองไทยเราจริงๆจริงๆเนี่ยพระแก้วมรกตก็เป็นของคนไทยเรานี่แหละนะรัชกาลที่หนึ่งท่านไปเห็นเข้าท่านก็เลยเอากลับมาเมืองไทย อยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในด้าน การพระศาสนาเนี่ยในเรื่องของวัตถุพระองค์ก็สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยบูรณะวัดวาอารามต่างๆให้มีความก้าวหน้า ในด้านศาสนธรรมพระองค์ก็ ให้มีการ สังคายนาพระไตรปิฎกเป็นครั้งแรกแล้วก็จาร ลงในแผ่นทองคำแล้วก็ประดิษฐานไว้ในหอพระมณเฑียรทองหอพระมณเฑียรธรรม ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม รัชกาลที่หนึ่งนี่ท่านทรงบาตรหรือตักบาตรนี่เป็นประจำทุกวันทุกวันตักบาตร วันละหลายหลายรูปและก็นิมนต์นิมนต์รูปหนึ่งไว้แสดงธรรมให้ฟังเป็นพระมหากษัตริย์ท่านยังฟังธรรมนะฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นการกระตุ้นพระสงฆ์ให้ศึกษาธรรม ให้ศึกษาธรรมตลอด และก็พระองค์ก็จะมีปัญหา ไปถามพระสงฆ์อยู่เรื่อยๆนะพระสงฆ์ก็จะประชุมกัน ประชุมกันเออนี่มีปัญหาจากพระเจ้าแผ่นดินมา เราจะไปแสดงข้ออาจข้อธรรมนี้ว่ายังไงก็ช่วยกันค้นคว้าพระไตรปิฎกเป็นการใหญ่ นี่เรียกว่าเป็นการส่งเสริมส่งเสริมสนับสนุนให้มีการศึกษาธรรม ศึกษาธรรมไปในตัวเลยพระไตรปิฎกก็เจริญรุ่งเรืองวัดวาก็เจริญรุ่งเรือง นะและก็ พระสงฆ์ก็มีความฝักใฝ่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนในพระปริยัติธรรมมีการสอบพระปริยัติธรรม นะพระองค์เสด็จมาเป็นประธานโดยตรงเลยแต่ก่อนการสอบบาลีสนามหลวงเนี่ย สอบต่อหน้าพระที่นั่ง คือ สอบบางองค์นี่เก่งมากนะสอบได้วันเดียวปริญญาธรรมเก้าประโยคเลยนะ เก่งมากเลยเรียกว่า ไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยสอบปากเปล่ากรรมการก็จะเปิดเอาแปลหน้านี้หน้านี้นะแปลได้แล้วก็เอาผ่านเอาประโยคต่อไปเอาแปล ก็ได้วันเดียวเนี่ยเก้าประโยคไม่ต้องมาเรียนหลายๆปีเหมือนสมัยปัจจุบัน นี่เรียกว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนี่ท่านส่งเสริมทางด้านการศึกษาพระพุทธศาสนา เนี่ยเรียกว่าตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนานี่ข้อแรกเนี่ยพระองค์เรียกว่า ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในด้านการพระศาสนา เรื่องที่สองปกป้องขอบขันธสีมา นี่เรียกว่าปกป้องประเทศให้รอดพ้นจากภัยพิบัติอันตรายจากข้าศึกต่างๆโดยเฉพาะประเทศใกล้ๆรอบประเทศของเรานี่แหละไม่ว่าเป็นประเทศยวนประเทศเขมรประเทศพม่าโดยเฉพาะกับ สงครามกับพม่านี่รัชกาลที่หนึ่งนี่ท่านท่านเก่งมากเลยทีเดียวตอนนั้นเป็นสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นทหารเอกของอ่าของพระเจ้าตากสิน อ่าพระสงครามที่พระองค์มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือสงครามเก้าทัพ สงครามเก้าทัพที่ทุ่งลาดหญ้ากาญจนบุรี ส่วนสงครามแรกที่พม่าเกรงกลัวมากที่สุดก็คือ สงครามที่พระองค์สู้รบกับแม่ทัพใหญ่ชื่ออแซวุนกี้นะอแซวุนกี้นี่รบกับเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนี่หลายครั้งหลายหนไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะจนอแซวุนกี้นี่ต้องขอดูตัวขอดูตัวแล้วก็บอกว่าโอ้เป็นนายทหารผู้ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็ไม่รบไม่ยกทัพมาอีกเลยนะ เพราะว่าเกรงกลัวฝีมือของ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกในขณะนั้น ส่วนสงคราม สงครามเก้าทัพที่ทุ่งลาดหญ้านี่ พระองค์พร้อมด้วยน้องชายน้องชายนี่ คือนายทองมาคือ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนี่พระองค์ชื่อนายนายทองด้วงนะ น้องชื่อนายทองมา อ่าเป็นพระมหากษัตริย์เป็น พระมหากษัตริย์ก็ได้รับการขนานพระนามว่าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ก็ไปรบที่ทุ่งลาดหญ้ากับพม่านี่ก็มีความเสียหายทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งพม่าทั้ง คนไทยแล้วก็ตายกันเป็นจำนวนมากแต่ ประเทศไทยของเราโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็สามารถรักษาประเทศชาติบ้านเมืองให้รอดอันตรายมาได้ เนี่ยเพราะความกล้าหาญชาญชัยของพระองค์ และในส่วนของ บ้านเมืองก็พยายามให้เกิดความสงบนะ เกิดจลาจลที่ไหนพระองค์ก็เรียกว่าจัดการให้เสร็จสิ้นทุกอย่างเนี่ยปกป้องขอบขันธสีมา รักษาปวงประชาและมนตรีเนี่ยบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนราษฎรให้อยู่ดีมีสุขด้วยทศพิธราชธรรม นะเรียกว่าปกครองประชาชนด้วยเมตตาธรรมด้วยทศพิธราชธรรม นะตามสมควรที่จะประพฤติปฏิบัติได้ เนี่ยคือพระราชปณิธานในการที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงบำเพ็ญให้เป็นไปเพราะฉะนั้น มาถึงทุกวันนี้ที่ประเทศไทยของเราเจริญรุ่งเรืองมาได้ตราบจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะ กษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนี่แหละตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมาถึงรัชกาลปัจจุบันสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้เราชาวไทยทั้งหลาย ได้ลืมหน้าลืมตา อยู่ได้ไม่เป็นไม่เป็นประเทศสราชไม่เป็นอาณานิคมของประเทศใดๆในโลกเรามีความเป็นเอกราชอธิปไตยอยู่ได้ เพราะพระมหากษัตริย์ผู้มีพระปรีชาสามารถ เราทั้งหลายผู้เป็นประชาชนพลเมืองผู้รักชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ เราต้องมีความกตัญญูกตเวทีระลึกถึงพระคุณและก็ตอบแทนพระคุณของ ท่านทุกๆพระองค์ ด้วยระลึกว่าบ้านเมืองของเราเจริญรุ่งเรืองมาได้ก็เพราะ พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนั่นแหละ เหมือนกับคนไทยโบราณที่ท่านสอนว่า เวลาเราดื่มน้ำให้ระลึกถึงคนขุดบ่อถ้ากินผลไม้ ก็ให้ระลึกถึงคนปลูกต้นไม้นี่เรียกว่าคนมีความกตัญญูกตเวที ไม่ใช่ว่ากินกินกินไปโอ้ยมีกินก็กินไปเราต้องระลึกถึงว่าเราได้กินเพราะใครได้กินข้าวเพราะชาวนา ได้กินมาม่าเพราะใคร ได้กินข้าวกินของ นะคนเราถ้าเป็นคนดีจริงต้องมีความกตัญญูกตเวทีเป็นยี่ห้อ นะเหมือนที่พุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีคนดีต้องมียี่ห้อคือความกตัญญูกตเวทีฉะนั้น ในวันนี้เป็นวันดีเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งเราชาวไทยผู้รักชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์วันนี้เราต้องทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นักรบพระมหากษัตริย์ยอดนักรบของเราชาวไทย นะซึ่งสร้างบ้านสร้างบ้านเมืองรักษาบ้านเมืองให้เราดำรงคงอยู่มาตราบเท่าทุกวันนี้ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความเสียสละเป็นอย่างยิ่งธรรมะสวัสดีเจริญพร